ใครที่มีอาการมือเท้าชาอยู่ อาจเป็นเพราะขาดวิตามิน B1 นะต้องระวังด่วนๆเลย นี่คือนักแสดงสาวแคทเธอรีน เซตาโจนเธอเคยออกมาเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเธอเคยประสบปัญหาโรคเหน็บชา ส่งผลมากๆกับการทำงานของเธอ ซึ่งสาเหตุของโรคนี้ก็เกิดมาจากการที่เธอนั้นอดอาหารอย่างบ้าคลั่งทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ อาการของเธอเนี่ยรุนแรงไปถึงขั้นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยทีเดียว จนกระทั่งได้รับการวินิจฉัยและรักษากรณีของเซตาโจเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้เลยว่าวิตามินเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายของเรามากแม้จะต้องการมันเพียงแค่นิดเดียวแต่ถ้าเราขาดมันไปนานๆนะสามารถกระทบต่อการดำรงชีวิตของเราได้เลย ว่าแต่ตอนนี้ใครมีอาการเหน็บชาแบบนี้อยู่บ้างไหมครับเอาล่ะหมอจะมาบอกวิธีแก้และป้องกันอย่างง่ายๆให้ทุกคนได้รู้กัน ขั้นที่ 1 อาหารที่มีวิตามิน B1 สูง อาหารประเภทเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อหมูข้าวกล้องนะครับธัญพืชไม่ขัดสี และถั่วเมล็ดแห้ง เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการเหน็บชาอยู่ในตอนนี้สามารถเสริมการกินวิตามิน B1 ได้เลย ปริมาณไม่เยอะมากนะครับคือประมาณ 1.1 ถึง 1.2 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเองอ้อที่สำคัญต้องระวังเครื่องดื่มอาหารบางประเภท พวกชาและกาแฟ 2 คือแอลกอฮอล์ 3 คือปลาดิบบางชนิด เช่นปลาเออร์ริงและปลาแองโชวีอีกตัวนี้อาหารแปรรูปเช่นพวกไส้กรอกแฮมนะครับผมซึ่งมันจะลดการดูดซึมวิตามิน B1 และไปเพิ่มการขับออกหรือการทำลายวิตามิน B1 ได้สำหรับใครที่มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหมอจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาในคลิปถัดไป